สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับนุ้ยอีกแล้วนะคะ กับช่องชะนีนุ้ยแปดแปดแปดค่ะก็มาพบกับนุ้ยอีกแล้วนะคะ
แอร์ไดอะไม่ใช่ปลั๊กไฟอะ เปิดแอร์ยิงปืนยิงงู
ในพูดจาภาษาระยองฮิค่ะ
เออ
วันนี้นุ้ยก็จะมาชวนเพื่อนๆกินนี่จ้า ตำถั่ว หอยดองนะคะตำถั่วหอยดอง ค่ะ นุ้ยก็หายไปนานเลยนะคะ ช่วงนี้ ก็ไม่ได้ทำคลิปคลิปกินเลยค่ะ ก็จะทำคลิปออกกำลังกายนะคะ ค่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ เดี๋ยวเรามากินด้วยกันเลยจ้า
กำลังวิ่งไป
อืม นี่หอยดองนะคะ หอยดองอยู่ในตู้แช่ไว้นานแล้วจ้ะ อยากกิน แซ่บๆช่วงนี้ อืม ตอนที่นุ้ยอัดคลิปอยู่นี่นะคะ ตอนนั่งกินอยู่นี่ก็ สี่ทุ่มครึ่งแล้วนะคะเพื่อนๆ อยากกินอะไรแซ่บๆดึกๆนะคะเลย
น้ำส้มยังไม่ฝาด
ในตู้มีตำมีถั่วกับ หอยดองนะคะ นุ้ยก็เลย ตำกินเลยจ้ะ อยากดึกๆ ตอนเย็นนุ้ยกินแบบนี้ไปรอบแล้วนะคะ
ซื้อของแบ่งกันก่อนไหม
เป็น ตำข้าวโพด ข้าวโพดอะค่ะ
อ่า
ข้าวโพดข้าวเหนียว ข้าวโพดอะไรข้าวเหนียวกับ
ซื้อแอร์ไดเสร็จแล้ว
ใส่หอยดองเข้าไปอร่อยเลยจ้ะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ
น้ำส้มอ่ะยังไม่ฝาด โอ้วิ่งไปส่ง
นี่ก็ได้ยินเสียงกบเสียงเขียดร้องอะจ้ะ ฝนมัน ช่วงนี้พายุเข้า ทั้งเดือนเลยเนาะ ตกทุกวันเลย เสียงดังมากเสีย เสียงดังมากๆก็ขออภัยด้วยนะคะ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันยิงเรา
อืม นี่จ้ะหอยดองแน่นๆเลย เริ่มเผ็ดแล้วนะคะเพื่อนๆ กินเผ็ดไม่เก่งนะคะนุ้ยใส่พริก เออพริกแดงนะคะพริกจินดาไปสามเม็ดเอง นี่ก็แซ่บปากแล้วจ้ะ
เอาละเอาละ
เนี่ยจ้ะเสียงกบเขียดร้องตลอดเลยตอนตอนอัดคลิป ขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆ
โอ้ย
เศษนั้นยังคงเป็นกลุ่มนักเรียนนักศึกษาที่มาร่วมชุมนุมกันจำนวนมาก โดยยังคงมีการ
โอ้ยเผ็ดมากเพื่อนๆสงสัยนุ้ยจะกินไม่หมดจานแล้วแหละ
ยืนยันข้อเรียกร้องสามข้อ ในการให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องลาออกพร้อมทั้งคณะรัฐมนตรีและให้มีการ
โอ้ยเผ็ดมากเพื่อนๆ สงสัยนุ้ยจะกินไม่ไหวแล้วแหละวันนี้ ทำไมพริกสามเม็ดเนาะ พริกสามเม็ดทำไมมันเผ็ดได้ขนาดนี้ไม่รู้ คลิปนี้นุ้ยก็จะมาแบบสั้นๆเนาะ เพราะนุ้ยกินไม่ไหวจริงๆ มันแสบปากอ่ะ กินไม่ไหวละ ตำพริกสามเม็ดอ่ะ ตำพริกสามเม็ดจริงๆ เผ็ดมากไม่ไหวแล้ว วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะเพื่อนๆ อย่าว่ากันนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นุ้ยข้างล่างด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาชักเป็นไร